Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าประสบการณ์ในการทำกุญแจใหม่ที่ศูนย์ mercedesbenz นะครับ เนื่องจากว่ากุญแจดอกสำรองหายครับ เราสามารถขอทำกุญแจใหม่ได้ที่ศูนย์บริการนะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยได้ทำดอกกุญแจในส่วนของกุญแจสำรองหายนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าว่า เอ๊ะ ศูนย์บริการเนี่ยเขาจะให้เราทำอะไรบ้างในเรื่องของขั้นตอนการขอออกดอกกุญแจสำรองใหม่นะครับ เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างรวมถึงราคาด้วยนะครับ ผมเนี่ยไปพบในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีร้านที่รับทำหรือคนที่เขารับทำดอกกุญแจสำรองแบบนี้นะครับ ก็ราคาผมเห็นราคาหลักพันเองนะครับ ราคามีตั้งแต่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ ตัวดอกเนี่ยก็คุณภาพหรืออะไรผมก็รู้สึกว่าเห็นคนเขาไปสั่งทำก็บอกว่ามันก็พอโอเคนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยจริงๆอยากได้ราคานั้น แต่ว่ารถถ้าในกรณีรถปี สองพันสิบสี่ ในตระกูลอ่า E-Class C-Class ที่เป็นรุ่นแบบเหมือนตั้งแต่ BlueTEC Hybrid เป็นต้นไปนะครับ ก็คือปีตั้งแต่ สองพันสิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถทำกุญแจสำรองได้ตามร้านทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาปฏิเสธเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัว อี สามร้อย BlueTEC Hybrid เนี่ยเรา อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าต้องไปให้ศูนย์เนี่ยออกดอกกุญแจสำรองให้นะครับ การขอในเรื่องของการทำดอกกุญแจสำรองหนึ่งเลยก็คือต้องเป็นเจ้าของรถเท่านั้นนะครับ ศูนย์บริการถึงจะ ทำการออกดอกกุญแจสำรองให้นะครับ โดยที่เราจะต้องนำสมุดเล่มไปหรือการนำสำเนาไปโดยที่ชื่อผู้ขอแล้วก็ตัวเล่มนั้นเนี่ยจะต้องมีเรียกว่ารายนามตรงกันนะครับ แล้วทางศูนย์ก็จะทำการเรียกว่าขอให้เราเนี่ยเซ็นเอกสารนะครับ ว่าขอทำดอกกุญแจสำรองนะวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับ แล้วศูนย์ก็จะเรียกเก็บค่าทำกุญแจณวันนั้นเลย แต่เขาจะวงเล็บไว้ว่ามัดจำนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าราคาของศูนย์เนี่ยเท่าไหร่บ้าง นี่คือใบนะครับในส่วนของรายละเอียดราคา เราจะเห็นว่าการสั่งทำกุญแจเนี่ยเขาไม่คิดค่าบริการนะครับ เขาจะคิดในส่วนของค่าที่แบบว่าทดสอบนะครับ ทดสอบว่าดอกกุญแจเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเก็บค่าทดสอบก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีไส้ไส้กุญแจนะครับสำหรับไขเนี่ย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือตัวกุญแจรีโมท นะครับ ก็คือก็คือดอกดอกเดิมมันคืออันนี้ นะครับ ดอกสำรองคืออันนี้ นะครับนี่คือดอกกุญแจที่เป็นรีโมททีนี้ตัวดอกกุญแจที่เป็นรีโมทนั้นเนี่ย เห็นเขาบอกว่าตัว Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยสามารถทำได้นะครับก็ออกดอกกุญแจนี้ให้กับเราได้เลยรู้สึกว่าจะใช้ระยะเวลาถ้าผมนับดูตั้งแต่วันที่ขอให้ทำจนถึงวันที่ไปรับดอกสำรองอันนี้ก็ประมาณสักสองสัปดาห์ได้นะครับประมาณสองสัปดาห์ได้ก็จะเสร็จแต่ตัวไส้ไส้ก็คือตัว ไส้กุญแจครับไส้กุญแจที่เป็นลักษณะเหมือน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 เป็นดอกกุญแจที่เอาไว้ไขไขเก๊ะไขอ่าประตูในกรณีที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เนื่องจากผมมือเดียว อึ๊บ อันนี้ ตัวนี้เนี่ยจะต้องอ่า สั่งทำจากเยอรมันนะครับเห็นเขาบอกว่าที่ เราสั่งไปเนี่ยเราจะได้ตัวรีโมทมาก่อน แล้วคอยอีกหนึ่งเดือนอันนี้ใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับเขาก็จะส่งมาให้จากเยอรมันที่เป็นดอกแบบนี้นะครับแล้วก็มีสกรีนโลโก้ Mercedes-Benz ถูกต้องนะครับอันนี้เขาจะสั่ง แล้วก็ให้ทาง Mercedes-Benz ที่เยอรมันเนี่ยส่งมานะครับดังนั้นเนี่ยตัวครบชุดเลยก็จะได้ในเวลาหนึ่งเดือนแต่ถ้าตัวตัวรีโมทที่สามารถใช้สตาร์ทได้เลยเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสองสัปดาห์วันที่เราไปรับไม่สามารถไปรับด้วยเอารถคันอื่นไปหรือฝากใครไปรับได้ทางศูนย์ต้องให้เรานำรถพร้อมดอกกุญแจเดิมนะครับไปเพื่อที่จะทำการจูนนะครับให้ตัวดอกใหม่นั้นเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันแล้วทางศูนย์ก็จะมีการทดสอบก็สามารถใช้งานได้เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับ ตัวราคาเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับนี่คือราคารวมแวตแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทครับก็ตอนแรกเนี่ยตกใจเห็นช่างบอกว่า สองหมื่นแปดพัน ผมก็ตกใจมากๆแต่ว่าปรากฏว่าตัวดอกจริงๆนะครับพอเราไปทำจริงๆนะครับน่าจะราคาอะไหล่ลงมาด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมเสียค่าใช้จ่ายไปก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับช่วงนี้เราใช้สิทธิ์ก็คือชิมช็อปเขาเรียกอะไรนะครับแบบ ช็อปช็อปช็อปดีมีคืนนะครับเราก็เลยได้เอาใบเสร็จนั้นเนี่ยไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะทำดอกกุญแจที่ศูนย์บริการต้องเป็นคนที่เป็นเจ้าของรถโดยตรงที่สามารถ มีชื่อตรงกับเล่มทะเบียนนะครับเราก็สามารถไปขอให้ทางศูนย์เนี่ยเขาออกดอกได้เลยแต่ถ้าจะเดินไปแล้วเอารถไปฝากใครไปไม่สามารถทำได้ครับนี่ก็คือข้อมูลที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ